เนี่ยมันเขียวเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมอย่างเงี้ย โน่นครับ ริมโน่นก็จะเว้นไว้น่าจะเกี่ยวสักครึ่งอันนะ เขียวฮะเขียวเยอะ เป็นผมยังไม่เกี่ยวแล้วนะครับ แต่เจ้าของนาเขาสะดวกแบบนี้ก็ไม่ว่ากัน นาเสียถ้ำบ้านบึงครับ เสียถ้ำรถไถ โคตรเขียวเลยนะ โคตรเขียวเลย ก็ดีครับดีกว่าจุด อย่างน้อยเราได้ประหยัดปุ๋ยครับ แล้วนามีน้ำอยู่แล้วอย่างนี้ก็ไม่ต้องเลย สบาย ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนฮะ ตามที่มีคนเรียกร้องมาว่าอยากเห็น49นี่ครับกข49วันนี้108วันครับ ก็ใบเขียวแต่รวงเหลือง เขาว่าทางนู่น ทาง แถวแถวเกาะไอ้ใกล้ๆป่านู่น อันบนๆเขากรอบหมดแล้ว แต่ทางนี้มันน่าจะลึกกว่าครับ ก็มีดีดนิดหน่อย ทำคราวที่แล้วไม่ได้ข้าวเลยครับ แต่คราวที่แล้วเขาทำแค่ซีกนู้นซีกนี้เขาไม่ได้ทำ ก็มารอลุ้นกันครับเมื่อเกี่ยวอยู่ท้ายนู่น30 กว่าไร่ครับวันนี้แต่เกี่ยวไม่หมดนะฮะ เนี่ยมันจะมีเขียวๆอยู่นะ เลาะ ริมคันนาสัก10 กว่าเมตรมั้ง ประมาณนั้น ผมมองว่าน่าจะกล้าแก่กล้าอ่อนอะเพราะว่ามันเป็นทิวเป็นทิว ไอ้หน้าไหนเหลืองก็เหลือง ก็มารอชมครับรถเกี่ยวอยู่ท้ายนู่น ลงทางนู้นเลยครับ ลงง่ายถ้าลงทางนี้มันต้องเดินเข้ามาหน่อย โอเคเดี๋ยวมารอชมกันครับว่าได้ดีได้มากได้น้อยอะไรยังไง มาถึงนี่น่าจะจอดกินข้าวกันก่อนครับ แหมเอา ตรงนี้ก็เมื่อก่อนเป็นทางลงเก่าครับลึกตรงนี้ ก็เลยไปขึ้นทางนู้น ข้าวยังไม่ค่อยแห้งดีเลยครับ เดี๋ยวจอดกินข้าวก่อน รอสักหน่อย จอดกินข้าวก่อน เตรียมจอดแล้วครับ กินข้าวก่อน มาเทแล้วครับอุ้มแรก เขียวฮะเขียวเยอะ เป็นผมยังไม่เกี่ยวแล้วนะครับ แต่เจ้าของนาเขาสะดวกแบบนี้ก็ไม่ว่ากัน นาเสียถ้ำบ้านบึงครับ เสียถ้ำรถไถ โคตรเขียวเลยนะ โคตรเขียวเลย
กรอบๆมาไม่รู้นะ
แต่คงจะไม่หลุดหมื่นแล้วราคา เพราะว่า ช่วงนี้ราคาแรงครับ แต่เขาจะติเขียวนี่แหละนะ ปัญหา อีกสัก3 วันขึ้นไปนั่นแหละ ยังจะพอนี้หน่อย ข้าวไม่แน่นเสมอครับเพื่อนๆอันนี้บาง แต่สีใช้ได้ครับสีสวยอันบางๆนะ ฝั่งลึกลงไปนะมองไปยังเขียวอยู่เลยนะ เป็นเพราะกล้าหรือเป็นเพราะอะไรไม่รู้เขียวมั่งเหลืองมั่ง อากาศก็ครึ้มอย่างนี้ทั้งวันแหละครับ รอแดดคงจะไม่ได้ ก็จะมีเขียวน้อยกว่าครับ บรรยากาศลมเย็นๆครับอากาศครึ้มๆเสียบรรยากาศตรงนู้นอย่างนะฮะ แล้วลมมันมาอย่างนี้ครับ เซ็งเลย ข้าวก็เขียวฮะ ตามสภาพ เนี่ยมันเขียวเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมอย่างเงี้ย นู่นครับ ริมโน้นก็จะเว้นไว้น่าจะเกี่ยวสักครึ่งอันนะ ไม่รู้เขาเหมือนกัน ให้เจ้าของนาเขาเดินบอกเอง ถ้าเกี่ยวแก่กว่านี้นะสวยเลย เจ้าของนาว่าจะปั่นตามเลยครับกระจายฟางปั่นหมกเลย เพราะเขาได้ดำอีกที6 กันยา อีกประมาณเกือบเดือนฮะ เราก็เสร็จหมดแล้วฮะ น้ำกำลังปั่นเลยครับเนี่ย ก็เกี่ยวไปด้วยปั่นเลยไปด้วยเลยครับอย่างที่บอก กระจายฟางเรียบร้อย น่าจะปั่นง่ายฮะ อาจารย์เป้ เลยมาอยู่รถเกี่ยวด้วยกันครับ รถปั่นที่บ้านเขาเองนาพ่อเขานั่นแหละ ก็ดีครับดีกว่าจุด อย่างน้อยเราได้ประหยัดปุ๋ยครับ แต่นามีน้ำอยู่แล้วอย่างนี้ก็ไม่ต้องเลย สบาย ก็ได้ไป4 อุ้มแล้วครับ6 ล้อคันนี้ ไปแล้วครับคันนึงคันนั้นได้3 อุ้มเต็มๆคันนี้ก็4 อุ้มเต็มๆครับ ประมาณ7 อุ้มนี่เขากำลังย่ำเทือกเลยนะ ฝนก็ฝอยๆฮะ เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวมาเดาใจไม่ถูกเหมือนกัน กำลังเกี่ยวอยู่ครับ ก็ถ้าหนาเม็ดตัวนี้ก็คงต้องจอดก่อน เดี๋ยวรอดูว่าเจ้าของนาเขาจะเอายังไง เขาไม่สั่งเราก็ยังว่าแล้วครับ เขาอาจจะรีบใช้ตังค์หรืออะไรยังไงเราก็ เดาได้หลายอย่างฮะ โอเคเดี๋ยวไปชมกันครับ เราจะเห็นเม็ดฝนนะฮะ กลุ่มสุดท้ายแล้วครับจอดยังเกี่ยวไม่เสร็จเลยครับ ฝนลงแล้วเจ้าของนาสั่งจอด ก็เที่ยวแรกได้ไป 10,700ครับได้6 ตันกว่าคันนี้นะฮะ
ลองใส่เสื้อมาไว้หลังรอ
เป็นไรฮะนุ้ย มี ทำไมเป็นไร
น็อต
ฮะ
ลูกเดียวมันคลายเคลื่อน
น็อตจิกคาย
การร้อยการขาดเลย
น็อตจิกคาย อ๋อ
หลุดเลยอะ
แต้มไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปนู่นก็ได้ตูนเขาสั่งจอดเล่าไม่ได้เกี่ยวต่อขับไปห้างเลย
ไหนนะ
จอดเขาสั่งจอดเล่าไม่เกี่ยวต่อแล้วขับไปห้างนู่นเลยไปห้างก่อน
ไปห้างเลยนะ
เกี่ยวว่าเราเป็นข้าว
กลับมาจากกันผมไปไม่ไกล ต้องไปห้างเลยด้วยไงด้วยกลับเนี่ย
ไปห้างนู่นเนี่ย
กลับไปห้างเลย
ครับก็กำลังเตรียมรถขึ้นฮะ ยังเกี่ยวไม่เสร็จเลยครับเดี๋ยวจอดรถทิ้งไว้คันนึงเพราะว่านาก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับก็ อดีตลูกน้องที่บ้านนี่แหละครับ ก็เพราะว่าเขานอนนาเพราะว่าเขาก็ปั่นนาด้วยวันนี้ก็ไม่น่าจะเสร็จ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเก็บคันเดียวครับ เดี๋ยวคันนี้ไปอีกเจ้านึง เพราะว่าวันนี้ก็เกี่ยวต่อไม่ได้แล้วฝนมันเริ่มมันไม่แรงจริงแต่มันเริ่มหนาเม็ดขึ้นเรื่อยมันตกสะสมเรื่อยสะสมเรื่อย ไงงั้นนะ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ครับ ราคาก็เที่ยวแรกหมื่น เท่าไหร่นะ700มั้ง เที่ยวสองเขาว่า800แต่เที่ยวล่าสุดไปนี่ ไม่ทราบเลยครับ เดี๋ยวน้ำหนักเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้ เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยกันเดี๋ยวจะมาสรุปน้ำหนักอะไรให้ฟังโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ